สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ ป๊าดโดนๆจั่งได้ไลฟ์ YouTube พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอิหยังแม่
แกะปีกแมงกอก
แกะปีกแมงกอกไปไต่มาครับพี่น้องได้หลายโลเลยนะครับ
กินอยู่ในเรือนนั่นซุมหนึ่ง
ไปไต่ได้จักโลแม่
สามโล
สามโลโลละ
หกร้อยบาท
หกร้อยนะครับพี่น้องทางบ้านเรานี่ขายโลละหกร้อยอันนี้ครับไต่มาเราบ่บ่ขายนะครับไต่มาเราบ่ขายเราเฮ็ดกินเองนะครับเบิ่งเอาโลดพี่น้องนี่ แมงกอกมีไข่อุ้ยพี่น้องเอ้ยอยากให้เห็น
นี่ไข่ไข่ซุมแกะปีกแล้วมันไข่
มีแต่ไข่ไข่นะครับเบิ่งแหน่มีแต่ไข่ไข่เด้นี่พู้นน่ะปาดทิโธ่นะครับพี่น้องอยากนำบ่อยากนำบ่เอาไปเฮ็ดอิหยังกินได้แหน่
คั่ว คั่วกินกับข้าวแซ่บ
คั่วกินกับข้าวนะครับพี่น้องเออแซ่บเนาะคั่วใส่อั่นเอ่อสิใส่รสดีหรือว่าเกลือก็ได้แล้วแต่หรือน้ำปลาก็ได้เดะเนาะแม่นบ่แม่
ใส่รสดีใส่ อืม แม่น
เออนะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่มุกกี้พี่นางร้ายนะครับโตอิหยังน้อเอ่อแมงกอกครับสวัสดีครับพี่เวล บี ที เอส นะครับสวัสดีพี่น้องทั้งเจ็ดสิบ แปดสิบเอ็ดคนนะครับเอ่อโดนๆได้ไลฟ์เอ่อ
ปีละเทื่อเดะแมงกอก
YouTube นะครับเมื่อกี้ไปไลฟ์ทางเพจมาปีละเทื่อนะครับแมงกอกสวัสดีครับพี่ลั่นทมริมทุ่ง
แมง กอกตออ้อย
อ่าพี่ตุยตุยนะครับโอ้ยังติดตามตลอดอยู่ขอบคุณครับเอ่อสวัสดีครับโอ้ผมอ่านบ่ออกขออภัยสวัสดีจากสปป.ลาวนะครับแมงกอกครับแมงกอก
อืม
ภาษากลางจักว่าจั่งใดคิดถึงเด้อขอบคุณหลายๆครับ
จักแหล้วเขาว่าจั่งใดภาษากลาง
ภาษากลางจักว่าจั่งใดครับ
อยู่ลาวมีบ่
ตาแซ่บคักลาวก็น่าสิมีเดะเนาะพี่น้องเนาะแมงกอก
มันอยู่นำตออ้อย
อันนี้นี่นี่มีแต่ตัวไข่ๆครับพู้นน่ะพู้นน่ะพี่น้อง
นำตออ้อยเด้พี่น้อง
มันอยู่นำตออ้อยว่าซั้นครับมันสิอยู่นำตออ้อยนะครับพี่น้องนี่แมงกอกครับแมงกอกบรรยากาศกำลังดีครับมื้อนี้กำลังเอ่อสิมืดสิครึ้มพอดีแล้วนะครับพี่น้องจากฝรั่งเศสแมงกอกครับหลายคนอาจสิบ่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะโอ้มีอยู่ว่าซั้น
ติ
แซ่บๆมันๆได้หลายคักแม่นครับ
อืมมันมันแซ่บ
อยู่ลาวบ้านข้อยมีอยู่
กินกับข้าวเหนียว
แม่นครับ ของมักกินกับข้าวเหนียวแซ่บเดะพี่น้องเนาะโอ้ยอยากพอแรงแล้วครับต้มอึ่งหั้นมันบ่มีพี่น้องมันบ่มีฝนครับแถวบ้านผมนี่
ฝนบ่ตกแล้งหลาย
ของมักเดะหั้นพี่น้องเอ้ยสิบอกให้จักสิไปตลาดห้วยเดื่อก็บ่ยังบ่มีเนาะแต่บ่แน่เดะอาจสิมีแล้วก็ได้บ่มีดอกเราไปมาอาทิตย์ที่แล้วหนึ่งแหม
เอามื้ออื่นเราแวะไปเบิ่งก็ได้
มื้ออื่นว่าสิบ่ไปแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าสิได้เปิดโรงเรียนเร็วเร็วนี้
ติ
แต่ว่าอาจต้องไปซื้อแนวกินอยู่แล้วบ่มีแนวกินถ่ายคลิปแล้ว เพราะว่า อั่น เด็กน้อยสิได้เรียนออนไลน์อิหยังนี่ล่ะ มื้อนี้ว่างได้เบิ่ง อยู่หม้องใด อยู่หนองบัวลำภู เพิ่นเอามาแต่ไส เอ้อ เพิ่นอยู่อุดรครับ
อันนี้เอามาแต่อุดร
เอามาแต่อุดรครับพี่น้อง อยู่อำเภอเอ่อ
ส่งเคอรี่มา
อำเภออิหยังเกาะน้อ
อำเภอกุมภาวา
อำเภอกุมภวาปีครับ เอฟ ซี ใหม่จากออสเตรเลียขอบคุณครับ อยากกิน นี่กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเดะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บคือกัน อืม ป๊าด หน้ามันคัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคน ตาอยู่เบิ่ง เอ่อ ตาเบิ่งหนังอยู่ในเรือนครับ ตาดูหนัง
เบิ่งโทรทัศน์
เบิ่ง เลาเบิ่งโทรทัศน์อยู่ ร้อนครับ ร้อนร้อนพี่น้อง ร้อนแรง ร้อนแรงคักแรงแน่ มาเด้อครับ อยากกินนำเดะ เอ่อ พี่น้องเข้าไปติดตามทาง เอ่อ แฟนเพจเด้อครับเด้อ ผมสิไลฟ์ ไลฟ์สดแจกขนมจีน สิบรางวัลนะครับ สิบรางวัล แจกขนมจีนสิบรางวัลทางเพจ เพจก็ชื่อเดียวกันกับชื่อช่อง YouTube นั่นล่ะครับ ถือเป็นการฉลอง สามแสนผู้ติดตามนะครับ เอ่อ สิไลฟ์สดแจกสิบรางวัล รางวัลละสามห่อ ก็รางวัลละร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ สิบรางวัลนะครับพี่น้อง ถือเป็นการให้พี่น้องได้ซิมนำนะครับ พัทยาฝนตกเกือบทุกวัน ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ คลิปไลฟ์สดคลิปนี้ก็เข้าไปติดตามกันได้เด้อครับเด้อ มื้ออื่น มื้ออื่นดีบ่วะ
เฮ็ดหยัง
ไปติดตามไว้ ไว้ท่าก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ไปติดตาม เดี๋ยวผมสิ สิแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิ อยู่ภาคเหนือของลาว ภาคเหนือของลาว Can be your friend because I really I like your salad โอ้ ขอบคุณ ขอนำแหน่ <laughs> ไปเล่นเกมเอาเด้อครับเด้อ ไปเล่นเกมนะครับ ทางแฟนเพจ สิบรางวัลแล้วก็แจก เอ่อ อาจสิมีแจกเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้แจกสิบรางวัลก่อนซื่อๆนะครับ นี่ มันเปิดแฟลชบ่ได้ครับพี่น้อง แมงกอกครับ แมงกอก มันมืดแล้วนะ ก็เลยเหลียวบ่ค่อยเห็นปานใด นี่เลยครับ
เป็นในเรือนล่ะ
แมงกอกมีแต่ไข่ไข่ โอเคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่นะครับ มาไลฟ์สดให้เบิ่งซื่อๆนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ในรอบต่อไปครับ สวัส